ก็มีข่าวออกมานะจะจริงเท็จประการใดยังไงไม่รู้แต่ว่าก็เขย่าเรื่องของรัฐบาลพอสมควรนะคะเกี่ยวกับประเด็นว่าจะไม่มีการยกมือแล้วก็จะโหวตคว่ำเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้าที่คาดว่าจะมีการพิจารณาช่วงปลายเดือนนี้เนาะแล้วก็มาจากพรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคภูมิใจไทยแม้ว่าจะมีการออกมาปฏิเสธแล้วว่าข่าวนี้ไม่จริง
อืม ใช่ อืม ครับ
ทั้งเพื่อไทย
อืม
ทั้งภูมิใจไทยแต่ว่าในรอบสัปดาห์มันมีประเด็นเรื่องของการเมืองอะเยอะมากมติแพทยสภา
ใช่ อืมถูกต้อง ครับ
เรื่องของการเคลื่อนไหวคดีฮั้วสวทั้งหมดทั้งมวลก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม จะถึงขั้นที่ต้องโหวตคว่ำร่างงบปี
อ
หกืเก้า
ม
เชียวหรือใช่ไหม
ถ้าโหวตคว่ำเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่ยกมือให้อะนายกรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบอาจจะต้องมีการ
อืม ยุบสภาหรือเปล่า
ยุบสภาจะนำไปถึงขนาดนั้นหรือไม่อย่างไรนะคะวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับสถานการณ์การเมืองที่ร้อนระอุอยู่ในขณะนี้นะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะคะจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะอาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณติ๊งหนุ่ยคุณเก๋และท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ร้อยจุดห้า ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์มองถึงเรื่องของศึกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ เพราะเต็มไปด้วยสงครามข่าวสารเหมือนกันนะครับอาจารย์ เดี๋ยวก็มีเรื่องจะคว่ำไม่คว่ำร่างงบปี
ก็
หกเก้า นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าสงครามตัวแทนเนี่ยบอบช้ำเร็วกว่ากำหนดนะครับ
ครับ
ก็แดงกับน้ำเงินอ่ะคือผ่านใช้ศึกผ่านสงครามตัวแทนกับเพื่อนเนี่ยมาเป็นระยะ
อืม
นะครับแล้วก็ดูท่าทีว่าไม่ได้มีการลดลาวาศอก
อืม
แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วแม้ว่า โฆษกพรรคภูมิใจไทยจะออกมาแถลงคุณแนนใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าภูมิใจไทยจะตั้งเงื่อนไขแล้วจะไม่จะโหวตคว่ำพรบหกเก้าอะไรต่างๆงบประมาณหกเก้าเนี่ยไม่เป็นความจริง
อืม
ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่าเกมที่ออกมาดักคอหรือออกมาปูดอย่างเงี้ยนะต้องคุณต้องโชว์ไพ่โง่นะคุณคุณติ้งหนุ่ยคุณเก๋
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครเล่นเกมเพี้ยนอะไรขนาดนั้นได้
เออ
ผมคิดว่าเป็นการอะไรคือบีบบังคับให้แสดงท่าทีหรือเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันการทุบหัว บรรดาสวคนดังต่างๆพวกชนชั้นสูงเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม ครับ
เราก็เห็นว่ามันเป็นเครือข่ายของใครอะไรยังไง
ค่ะ
เขาคิดว่าการเล่นเกมแรงและเร็วขนาดนี้เดี๋ยวภูมิใจไทยจะออกลูกมาแสดงการประท้วงหรือประชดแสดงความไม่พอใจหรือเปล่าผมว่าไพ่ใบนี้ภูมิใจไทยไม่ได้จั่วแต่เป็นการอีกฝั่งหนึ่งต่างหากที่พยายามจะง้างปากว่าเฮ้ยถ้าเราฝ่ายเนี่ยกำลังเล่นเกมลุกแบบเนี่ย
อืม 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 ครับ
เพื่อปิดความหวาดระแวงหรือความสงสัยเนี่ยก็เอาเกมเนี่ยออกมา
อื
ดูท่าทีภูมิใจไทยเพราะ
อืม
ม
ทำไมต้องเล่นช่วงนี้
ค่ะ
เผอิญเกินว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่านนอนพักรักษาตัว ก็เป็นไปได้ว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าคุณอนุทินจะพักฟื้นเข้าที่เข้าทางเนี่ยจะสามารถออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อได้
ครับ
อืม
ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่ว่าตัวระดับ ผู้นำตัวจริงอย่างเงี้ยเขาไม่อยู่เงี้ยนะครับไม่สามารถมาให้คำตอบในพื้นที่สาธารณะได้ก็ต้องเล่นข่าวนวดแบบเป็นการโยนหินข้ามไปฝั่งอย่างภูมิใจไทยบ้างอย่าง
อื
ค่ะ
สีน้ำเงินบ้าง
ม
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมว่าเกมนี้คือน่าจะเป็นเกมที่ปล่อยข่าวด้วยในขณะเดียวกันก็ถือว่าแน่นอนแล้วว่ารับประกันว่าเรื่องพรบหกเก้าไม่นำไปสู่การยุบสภา
ครับ
ผมคิดว่ายุบสภาเนี่ยมันมาเร็วเกินไปครับยัง
อืม
อืม
ยังไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับดังนั้นการเล่นปล่อยข่าวการทำ
อืม
ไอ โอ ของแต่ละข้างเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าสงครามตัวแทนที่เราเห็นนะครับของแต่ละข้างเนี่ยมันก็ซัดกันแรงซัดกันเร็วแล้วยังไงซะมันก็ถอยกันไม่ได้เพราะมาถึงจุดนี้ละถอยก็
อืม
อืม
โดนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนึกออกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นั้น ดี เอสไอ
อืม
อะไรมาก็ตามหรือกกตที่ก็ต้องดำเนินการเนี่ยในขณะเดียวกันเกมคู่ขนานเราก็เห็นว่าการเมืองที่มันผันแปรไม่แน่นอนใช่ไหมฮะเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ที่แพทยสภาออกมาแถลงให้เหตุผลเนี่ย
ครับ อืม
มันเท่ากับเป็นเกมบีบนะฮะกระชับเวลาพื้นที่ของคุณทักษิณซึ่งก็แน่นอนครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่มีคุณทักษิณทั้งคนเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ขาดใจนะเสื้อแดงก็แทบจะโอ้ไปต่อไม่ได้สัญลักษณ์ความเป็นสีแดงที่เชื่อม
ครับ
ค่ะ
โยงกับพรรคเพื่อไทยนะฮะดังนั้นมันเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเรานอกจากว่าแพทยสภาแล้วนะครับความการร้องขอและศาลท่านไม่อนุญาตให้คุณทักษิณไปต่างประเทศไปกาตาร์เนี่ย
อืม
โดยที่อ้างว่าจะไปพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อไปดักไปการเจรจาเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าอะไรมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางตามที่
อืม
ฝั่งพรรคเพื่อไทยและคุณคือไม่เป็นใจตามที่
ครับ
อืม
คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยร้องขออันนี้ต่างหากที่มันทำให้การเมืองมันร้อนแรงครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ ถ้าให้อาจารย์มองความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ก็ต้องย้อนกลับมาถามอีกว่าแดงกับน้ำเงินความสัมพันธ์ณเวลานี้เป็นอย่างไร แล้วเสถียรภาพของรัฐบาลณปัจจุบันเป็นอย่างไร
อ่าคุณคุณเก๋คุณหนุ่ยคุณชอบดูซีรีส์เกาหลีป่ะละคร
ดู
<chuckles>
ไทยเป็นเงี้ย
บ้างครับอาจารย์
ค่ะ
คือฝีมันจะแตกช่วง episode ท้ายๆ
อ๋
ค่ะ
ต่อให้เราชี้มูลบอกเฮ้ยทำไมไม่จัดการสักทีผิดซึ่งหน้าขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
อ ครับ
อืม
มันทำไม่ได้รอองค์ประกอบตัวพยานประจักษ์พยานและเวลาให้ครบ
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าคดีการเดินทางของคุณทักษิณคดีความของนายกรัฐมนตรีคดีความของสวคดีหัวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะเล่นไปตามเกมมันจะฝีแตกตามเวลาตรงนั้น
อืม
อืม
นะครับตรงนั้นมันจะเกมทำให้เขาเปิดแผลแล้วมันจากไปเองแต่เขาแต่จะไม่มีใครออกตัวมาชี้มูลบอกเฮ้ยเรารับไม่ได้เรามาแถลงจุดยืนอย่างเงี้ยบีบเกมแบบ
อืม
บีบบังคับแบบสมัยก่อนเนี่ยคง
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ นะครับ
ครับ
ปล่อยไปตามคือเขาได้ร่วงโรยตามธรรมชาติของการเมือง
อืม อื
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
นะ
มครับ ถ้าจะเล่นเกมนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าจะมีเหตุผลอะไรครับที่จะไม่โหวตผ่านร่างงบประมาณปี หกเก้า ครับอาจารย์
ไม่มีเหตุผลเลยนะครับที่ว่าจะไม่โหวตผมว่าโหวตนะครับ
ครับ ครับ
เพราะมันเพราะอะไรเพราะการเดินทางของรัฐบาลยังไม่เต็มสองปีเต็มอ่ะใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ดังนั้น การสะสมทรัพย์สดงคาร
ค่ะ
เสบียงกลางเพื่อเตรียมสุขสู้ศึกในสนามการเลือกตั้ง
ค่ะ
มันมันยังมีความจำเป็นสองนโยบายขับเคลื่อนที่จะไปเป็นผลงานเอาจริงๆถ้ายุบสภาเนี่ย มันถูกกล่าวหาศาสตร์โคนง่ายมากนะว่าหนึ่ง
อืม
เอ้พรรคนี้ไม่มีผลงานเอ้ยพรรคนี้เป็นสาเหตุของการให้ยุบสภา
ครับ
แล้วคุณจะเอาอะไรไปต่อตีในสนามการเลือกตั้ง
อืม อืม
ถูกไหมครับและขณะนี้มันผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ตื้นเขินเกินไปที่จะบอกเฮ้ยมองว่าเนี่ยเดี๋ยวภูมิใจไทยจะเล่นอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าภูมิใจไทยเอ๊ะถ้าถ้าเล่นเกมขู่เนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับมันยังไม่ถึงเวลาที่จะพร้อมแตกหักเพราะเราเห็นอะไรรู้ไหมว่าทำไมภูมิใจไทยเล่นเกมประวิงเวลาอย่างหนึ่ง อ่าก่อนที่คุณอนุทินจะผ่าตัดใช่ไหมเราเห็นการให้สัมภาษณ์แต่สื่อแพลตฟอร์มช่องหนึ่งอ่ะบอกว่าอ่าเรื่อง Entertainment Complex ไอ้พรบสถานบันเทิงครบวงจรน่ะ
ครับ
อ่าทางภูมิใจไทยหรือมุมมองคุณอนุทินเสนอให้เป็นทำการประชามติ
อืม ใช่ ค่ะ
คุณติ้งหนุ่ยคุณเก๋ก็รู้ว่าทำการทำประชามติมันไม่ใช่ สัปดาห์หน้านะคุณเก๋
อืม
นะคุณติ้งหนุ่ย
อืม
อีกนานเลย
นะคุณติ้งหนุ่ยครับ
ครับ
มันเป็นเดือนและเป็นปี
ครับ
อันนี้คือการซื้อเวลาด้วยความชอบธรรม
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะผ่านไม่ผ่านซึ่งแนวโน้มอ่ะถ้าไปสู่กระบวนการประชามติอ่ะการดีเฟนการดีเบตกันคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเหนื่อย และถ้าสมมติว่าผ่านนะครับเห็นชอบประชาชนเห็นชอบผู้ที่มีสิทธิ์ทำประชามติเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์อ่ะ
อืม ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นใครจะไปถอดถอนอะไรเรื่องมาตรฐานจริยธรรมก็คงกระทำไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญมันคุ้มครองกระบวนการตรงนั้นไปแล้ว
อืม
ภูมิใจไทยก็ก็เล่นใช้สิทธิ์ตรงนี้คือเกมมันดูหล่อนะแต่เป็นเอาจริงๆก็คือเกมเปลือยเรื่องของเวลาชัดๆเลย
อืม ครับ
แล้วผมคิดว่าภูมิใจไทยออกตัวอย่างเงี้ยพรรคการเมืองอื่นก็ต้องเล่นเกมนี้ตาม
อืม
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
ค่ะ
เพียงแต่ยืมปากภูมิใจไทยกับเพื่อนดังนั้นมองเป็นประเด็นเดียวคือเป็นการดึงเวลาโดยใช้เรื่องเนี้ยถามว่าไม่ได้ขัดขวางนะใช่ไหมเพื่อไทยเสนอมาเราก็เห็นด้วยแต่อยากให้มันเกิดความรอบคอบเกิดความได้ถามประชาชนอะไรต่างๆด้วย ก็ฟังดูดูดีอ่ะแต่เราดู การเมืองชั้นเดียวเชิงเดียวเนี่ยเป็นการซื้อเวลานะฮะเพื่อนำไปสู่ว่ายังไม่พร้อมที่จะแตกหักนั่นเองนะครับ
อืม ฉะนั้นเองยุบสภาก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าฟังแบบนี้แล้วก็ดูแต่ละพรรคการเมืองก็ยังยังไม่มีพรรคไหนที่พร้อมที่จะให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อืม
คือการจะยุบสภาเนี่ยต่อให้โทษนะครับผมมองไปเลยว่าคุณทักษิณ
อืม
คำวินิจฉัยหรือคดีความต่างๆที่ ประดังประเด็นเป็นคุณทักษิณแล้วไม่เป็นใจเลยนะ
ครับ
ผมคิดว่าเพื่อเพื่อไทยเองรัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องยืนกรานที่จะ ถืออาวุธ นะฮะดาบเล่มสุดท้ายไว้ในมือให้นานที่สุดก็คืออำนาจความเป็นรัฐบาล
อืม
อืม
คุณทักษิณไม่อยู่แล้วจะยุบสภาไปด้วยผมว่าเขาไม่น่าจะเล่นเกมนั้น
ครับ
ตราบใดที่อยู่ในกลไกในอำนาจเนี่ยมันยังอธิบายอะไรได้ ใช่ไหมครับแล้วแล้
อืม
อืม
วดีกว่าที่ว่าปล่อยไพ่หมดมือเลยไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่น่าจะใช่ ดังนั้น
อืม
ทุกคนก็จะยืนกรานต่อให้เอาละเครือข่ายสวสีน้ำเงิน
ครับ
ค่ะ
คดีฮั้วเกิดขึ้นนะฮะ แต่พรรคภูมิใจไทยยังดำรงอยู่ไหมก็ยังดำรงอยู่
อืม
ถูกไหมครับแค่วุฒิสมาชิกคนดังไม่รู้ดังแค่ไหนนะคุณติ้งหนุ่ยผมก็ไม่ได้รู้จักด้วยอ่ะแต่ก็บอกคนดัง
ครับ <chuckles> ครับ
ใช่ไหมฮะคุณเก๋
เสียง
ค่ะ
นะฮะดังคนไม่รู้อ่ะนะครับ
ดังหรือเปล่า เสียงดังครับ อา
ก็ต่อให้ศูนย์ศูนย์สิ้นหรือหรือขาดคุณสมบัติต้องพ้นสถานะไปก็ต้องคัดสรรใหม่
อืม ค่ะ
แต่ความเป็นพรรคภูมิใจไทยก็ยังดำรงอยู่เท่านั้นเองเพียงแต่ว่าเสียอาวุธหนักไปในทางการเมืองของตัวเอง
อืม
อื
นะครับดังนั้น
อืม
ม
ทุกอย่างก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็บอบช้ำในทางการเมืองทั้งคู่
ค่ะ
นะครับ
อืม นะ
ประเด็น ประเด็นเรื่องของการอยู่ครบเทอมไม่ครบเทอมเนี่ย อาจารย์ อาจารย์มองว่าปัจจัยอะไรจะเป็นตัวชี้วัดไหม หรือว่ายังไงอะคะ
คือเรื่องของคดีความต่างหากนะครับที่มันจะเป็นตัวชี้วัดนำไปสู่การตัดสินใจ
อืม ค่ะ
นะครับถ้าคดีความมันขึ้นมาเร็วกว่ากำหนดเราก็เห็นแล้วนิเวศทางการเมืองนิเวศวิทยาทางการเมืองที่มันเริ่มความไม่ปกติเกิดขึ้นใช่ไหมเอาแค่พรรคฝ่ายค้านเองใช่ไหมสสพรรคประชาชน ย้ายเข้าไปร่วมพรรคกล้าทำอย่างเงี้ยโอ้ช่างกล้าเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะคือกล้าย้ายไปดูที่แบบเอ๊ะคุณนะที่มาด้วยกระแสแต่ไปกระแสของที่ว่าคุณได้รับการเลือกตั้งมาแต่ไปพรรคการเมืองที่สังคมไทยมองกระแสอีกพรรคการการเมืองหนึ่งเป็นอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับมันก็เห็นว่าการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนค่ายหรือการช้อนนะครับ การสะสมกำลังเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้น นะครับดังนั้นใครพร้อมกว่าใครมีเสบียงกลางเนี่ยพร้อมเนี่ยในสนามเลือกตั้งบางคนเนี่ยถูกลอตเตอรี่เพียงครั้งเดียวสมัยเดียวก็พอแล้ว
ครับ
คุณเก๋คุณติ้งหนุ่ยอันนี้ท่านผู้
ค่ะ
อืม
ชมคงคงจะวิสัชนาได้นะครับผมว่าวิญญูชนทุกท่านรับรู้อยู่แล้วว่า
อืม
บางคนถูกลอตเตอรี่ครั้งเดียวก็เพียงพอเพราะว่า
อืม
จะไปเลือกตั้งต่อด้วยเพราะเปลี่ยนแปลงไปพรรคการเมืองที่จากอีกพรรคการเมืองอีกแนวนึงไปอีกแบบนึงเนี่ยมันไปต่อยากในสนามการเลือกตั้ง นะครับดังนั้นเราก็เห็นว่าในช่วงปีเนี่ยถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองในเรื่องของคดีความหรือเช่นเกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระปปชชี้มูลศาลรัฐธรรมนูญชี้มูล
อืม
ค่ะ
ศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งในการเมืองนะครับนำไปสู่การชี้มูลหรือการพิพากษาตัวละครนำนะ สำคัญเนี่ยในของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับถ้าถ้าอย่างนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนปีเจ็ดสิบก็ได้นะครับ
อื
อืม ครับ
ม
อาจารย์มองศึกของสีแดงกับสีน้ำเงินณขณะนี้เนี่ย ใกล้ถึงจุดจะสงบศึกหรือยัง หรือจะต้องปะทุกันต่ออีกครับอาจารย์
ผมว่าเขาต้องเดินทางเดินข้างหน้าต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าจะเบาได้เบาไหมก็คงต้องคงเป็นระยะเวลาอยู่
อืม โอ
นะครับแต่ผมคิด้ว่าขณะนี้มันถอยไม่ได้นะครับคือต่างฝ่ายต่างถอยไม่ได้แล้วเขาเปิดแผลเปิดแล้วก็อย่าลืมข่าวปล่อยออกมาเส้นทางทางการเงินซึ่งมันอาจจะกระทบด้วยบรรดาแกนนำอดีตรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอ
อืม
ค่ะ
อืม
กว่าสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบคนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่
ถ้ามาจริงเออไออย่างนี้สิครับคุณติ้งหนุ่ยคุณเก๋
ครับ
ไออย่างเงี้ยโอกาสปะปะชะดาปะทะกันแรงขึ้นเนี่ยน่าจะมีผลให้เห็น เพราะว่าจาก
โอ้โฮ
จากเครื่องไม้เครื่องมือที่ตัวเองหรือสงครามนอมินีสงครามตัวแทนเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วแล้วตัวเองไม่ได้ผลกระทบตรงไปตรงมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าสนใจว่าปีหกแปดจะเป็นการเดินทางทางการเมืองที่มันช้าเหลือเกินวันต่อวันมันอึดอัดนะสำหรับคนเป็นนักการเมือง
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่เราติดตามดู observer คนนอกเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าคุณมันทำไมมันเร็วขนาดนี้
อืม
ใช่ไหมครับเรื่องเรื่องคดีเรื่องชั้นสิบสี่คุณทักษิณหลายคนก็บอกว่าเร็วแต่บางคนก็บอกเฮ้ยมันก็นั่นแหละก็ไม่เร็วถือว่านี่ก็ยื้อมาพอสมควรละ
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมันพออนุมานฉากกระทัดได้ว่าปีนี้มันมันทุกอย่างเต็มไปด้วยความสับสนโอลหม่านนะครับในทางการเมือง
ครับ สีแดงจำเป็นต้องมีแผนรับมือใหม่ไหมครับ
อืมค่ะ
ด้วยการปรับน้ำเงินออกไปเลยครับอาจารย์
ผมมองอย่างนี้ว่าถ้าเขาเขาก็ปรับนะครับแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเผชิญโชคนะคือการที่ภูมิใจไทยอยู่ในกลไกรัฐมาหกปีกว่าๆเนี่ย เขาก็ต้องกลุ่มข้อมูลหลักฐานอะไรหลายๆอย่างไว้
โอ
ค่ะ
ถูกไหมค้รับการไปเป็นถ้าสมมติต้องเป็นฝ่ายค้านการลุกขึ้นอภิปรายหรือการนำไปสู่การยื่นร้องตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้ที่เคยทำอะไรสัญญิงสัญญากันมาเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นการเมืองที่แตกหักกันรุนแรงหนักมากขึ้นถ้าเขากล้านะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเพื่อไทยมั่นใจว่าเรื่องนโยบายตัวเองปัญหาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยได้กระทรวงสำคัญสำคัญได้ขับเคลื่อนแนวทางตัวเองสำคัญเนี่ยถ้ามั่นใจและกล้าหาญได้นะครับถ้าตัวเองกล้านะเพียงพอแล้วก็มองว่าได้รับไฟเขียวกับทุกทุกภาคส่วนที่ตัวเองไปดีลมาหรืออะไรมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าเอาสีน้ำเงินออกเนี่ย
อ๋อ
ผมคิดว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ใช่คือพูดตรงๆก็คือเขาก็ใช้ concept แบบ you never walk alone เนี่ยคุณ
อ๋อครับ
ใช่ไหม คุณติ้งหนุ่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลป่ะใช่ไหมฮะนั่น
ค่ะ
<chuckles>
นั่นนั่นหมายความว่าอะไรคือภูมิใจไทยถ้าจะออกผมคิดว่าเขามีพรรคการเมืองอื่นๆที่เป็นเครือข่าย
ครับ อืม
ที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ย
อืม
นะร่วมกดดันไปด้วย ผมก็เพื่อไทยรู้ดีว่าถ้าจะเล่นภูมิใจไทยก่อนแล้วเนี่ยทำไมถูกไหมครับทำไมไอ้เกมที่จะปรับครม.จู่ๆทำไมมันเงียบไปล่ะ ก็
อืม
อืม
แสดงว่ามีสัญญาณที่หนึ่งภูมิใจไทยเขาก็มีเครือข่ายกองหนุนที่เข้มแข็งเพียงพอ นะทั้งในพรรคร่วมรัฐบาลและนอกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่นำไปสู่แรงกดดันไปยังพรรคเพื่อไทยที่จะต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับ
ค่ะ อืม ฉะนั้นข่าวลือที่บอกว่าจะคว่ำเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า ก็ไม่น่า ไม่น่าจะจริง แล้วเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยงบตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้วยนะอาจารย์
อืม
ใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืม สุดท้ายอยากอาจารย์ฝากถึงคอการเมืองหรือว่าคุณผู้ชมผู้ฟังครับ
อืม
จากคดีชายชั้น สิบสี่ ฮั้วสวสู่คว่ำงบ
ค่ะ
หกเก้า อาจารย์อยากจะบอกสังคมยังไงบ้างครับ ให้ติดตามข่าวสารยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็คือผมรับรู้นะครับว่าแต่ละแต่ละท่านก็เป็น เอฟ ซี ในการสืบ ติดตามข้อมูลของแต่ละข้างแต่ขอใช้นะฮะทุกอย่างมันเดินเดินทางไปเรื่องของกลไกและเวลาชัดเจน
อืม
นะครับแล้วก็มองอย่างให้การเมืองรู้สึกว่ามันมีพลวัตที่ดีขึ้น ผมดีใจนะครับว่าการเมืองทุกวันนี้ในช่วงสองปีเนี่ยคนสนใจการเลือกตั้งทุกระดับแม้กระทั่งเมื่อวานการเลือกตั้งสท
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนคนไม่มีส่วนร่วมเลยดังนั้นข่าวสารที่เกิดขึ้นต่อบรรดา actor หรือตัวผู้เล่นหลักในทางการเมืองไม่ว่าระดับตัวบุคคลผู้นำทางจิตวิญญาณจนถึงพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
มันมีสีสันแล้วผมคิดว่าการเมืองมันจะยกระดับคุณภาพทางความคิดของผู้คนไปมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ผมว่าต้องใช้เวลาครับแล้วมันก็เวลามันเดินทางมาเร็วในขณะเดียวกันนักการเมืองต่างหากที่ไม่ค่อยได้ปรับตัวนะครับแต่กระแสมันมาการเดินทางของคนที่คาดหวังไว้ขนาดนี้ การเมืองไทยเองวันวันข้างหน้ามันจะต้องเดินทางไปสู่ในระดับที่สูงขึ้นที่ประชาชนพอคาดหวังได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับผมเอาละครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วันวิชิตเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์
ครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับชัดเจนครบถ้วน
ค่ะ